ข้าวมากินข้าว ข้าวมากินข้าว ดำโมสิบาย ดำโมสิบาย ข้าวมากินข้าว ทั้ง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  โมสีบายจะแอด ข้าวโมสีบาย ดำโมสีบาย ทั้ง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 มันเสยเลยบักภาคแดก ไปได้แล้วทั้ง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  โมโมสิบาย โมโมสิบาย ข้าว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  กินกินกินไป อาจจะแก่จะแก่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้เย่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  ให้แซ่บเด้อ บ่น้องก็ให้เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ล็อกข้าวหมา มันคือสีแสบแห้งอย่างนะผมว่าครับผมบ่าวน้องอะ ล็อกข้าวหมา อีกตัวหนึ่งมันแล่นน้ำเมียหรอครับผมผีเสื้อบ่บ่อาทังอะหายเลยพี่น้อง เออเฮ็ดให้หมาเขาอยากกินข้าวเจริญอาหารนะครับเนาะเออ บ่าวน้องก็สิพักผ่อนตัวจักหน่อยหนึ่งก็สิพยายามแงบ โอ้ยแงบอยู่ก็มองครับผม โอ้ยยาม ปลาเวทปลายังไปหันแหล้วพี่น้องพักผ่อนเอาแห้งครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าเบิ่งกันนะเป็นจังได ล็อกอ้อยเหาะนี่ โธ่หน้าบักล็อกอ้อยเหาะ กองอ้อยเหาะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย นอนสะดวโอ้ บ่มีเวียกบ่มีงานเอาไอ้นี่มาท่าหนาเสยหาขัวมันเดียว <laughs> ก็แสบหน้าสิแล้วเข้าแป้งครับผมพี่น้องมันบ่แม่นแป้งท่าหน้าโอ้โหมันระยะครับ เดี๋ยวไปหาโดดน้ำตัวดีฮะ เออค่อยว่ากันครับผม อยู่ดีมีแห้งกันเด้อ เตะปีบดังทุกผู้ทุกท่านครับผม อืมๆเมียจักสิได้มัก ครอบครัวก็สิได้ บ่า มีอารมณ์สุนทรี โอเคครับผม อยู่ดีมีแห้งครับ